สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับผมในคลิปนี้นะครับมาพบกับเกม Toy Blast นะครับเป็นเกมมือถือนะครับผมที่โหลดฟรีนะครับยอดดาวน์โหลดการันตีกว่า สิบ ล้านกว่าครับเพราะฉะนั้นเกมนี้สนุกแน่นอนนะครับยิ่งเล่นยิ่งติดนะครับวางจนไม่ลงเลยทีเดียวนะครับผมก็เป็นเกมแนว puzzle นะครับอ่าดูนะครับผมว่าคนเล่นเยอะขนาดไหนครับอันนี้ผมก็เพิ่งเล่นแต่ว่าเพื่อนๆในเฟซของผมเนี่ยก็เล่นไปโอ้โหค่อนข้างไกลมากหลายคนเลยทีเดียวเห็นไหมอันนี้แค่ในเฟซนะครับผมยอดดาวน์โหลดก็การันตีไปแล้ว สิบ กว่าล้านนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจลองโหลดมาเล่นกันดูได้แต่บอกเลยว่าในคลิปนี้มีพิเศษนะครับถ้าใครติดตามคลิปนี้ครับมีพิเศษแล้วก็ได้ลุ้นของรางวัลใหญ่แน่นอน Nintendo Switch นะครับผมรู้จักไหมกว่า ยี่สิบ รางวัลด้วยกันนะครับถ้าเพื่อนๆโชคดีก็จะได้ไปนั่นเองนะครับผมโอเครู้เรื่องนะครับอ่ะ งั้นผมขอสอนเกมนี้ก่อนแล้วกันครับว่าเล่นยังไงเดี๋ยวผมขอเริ่มจากด่านง่ายๆก่อนแล้วกันนะจะได้เข้าใจนะครับอ่ะ ขอเริ่มจากด่านหนึ่งก่อนเลยแล้วกันนะครับซึ่งในแต่ละด่านครับก็จะมีเงื่อนไขแตกต่างกันครับอย่างเช่นด่านหนึ่งเนี่ยเราต้องระเบิดบล็อกสีน้ำเงินสิบชิ้นกับบล็อกสีแดงสี่ชิ้นภายใน move ที่กำหนดนะครับอ่ะมาดูกันครับว่าเป็นยังไงนะครับผม อ่ะเห็นไหมครับมันจะมีอยู่สิบห้า move ครับถ้าเรากดหนึ่งครั้งครับ move มันจะหายไปนะครับผมอ่ะนี่แต่ว่าการที่เราจะระเบิดบล็อกได้เนี่ยเราต้องมีสีเดียวกันอย่างต่ำสองชิ้นขึ้นไปครับถึงจะระเบิดได้อ่ะอย่างสีน้ำเงินอันนี้เป็นต้นนะมีแค่ชิ้นเดียวครับเปิบเปิบเห็นไหมมันไม่ระเบิดครับแต่ว่าถ้าระเบิดสีแดงสองชิ้นอันนี้มันก็จะระเบิดไป อ่าเห็นไหมครับนับด้วยเห็นไหมครับตอนนี้สีแดงเหลือแค่สองชิ้นเท่านั้นนะครับผมง่ายๆครับด่านหนึ่งนะครับผมสีน้ำเงินอีกสิบชิ้นนะครับเราก็จะผ่านนะครับผมอ่ะด่านหนึ่งมันยังง่ายอยู่ครับชิวๆครับใครๆเล่นก็ผ่านแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอเคผ่านแล้วครับ move ก็เหลือแปดนะครับผมถ้าเราแบบว่าทำเป้าหมายไม่สำเร็จจน move หมดเนี่ยเราก็แพ้ไปนะครับผมรู้เรื่องนะครับ แต่ว่าในเกมนี้มันไม่ใช่แค่นี้ครับบอกเลยครับมันมีอะไรพิเศษมากกว่านี้มากมายครับก็คือยิ่งเล่นมันก็จะยิ่งมีเงื่อนไขที่แปลกออกไปครับทำให้เราสนุกมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นอ่ะด่านนี้เป็นต้น นะครับ ก็คือว่ามันจะมีการรวมเป็นไอเทมพิเศษด้วยนะครับอย่างเช่นแบบนี้นะครับผมก็คือว่าไอ้จรวดเนี่ย เราจะได้มันมาก็ต่อเมื่อต้องรวมสีเดียวกันอย่างต่ำห้าชิ้นนะครับเห็นไหมครับสังเกตอันนี้นะครับผมมันจะเป็นรูปจรวดให้เราเลยครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอันนี้เป็นหกชิ้นนะครับผมเปิบเห็นไหมครับกลายเป็นรูปจรวดแต่ว่าถ้าเรารวมได้เจ็ดชิ้นเนี่ยมันจะกลายเป็นระเบิด ที เอ็น ที ถ้าเรารวมได้เก้าชิ้นก็จะกลายเป็นไอ้ลูกอันนี้ครับเรียกไม่ถูกเหมือนกันรูบิกป่ะเออนั่นแหละครับแต่ว่าถ้าเราแบบว่าเอาจรวดกับรูบิกมารวมกันอย่างเงี้ย มันจะกลายเป็นท่าพิเศษแบบว่าอ่าทั่วฉากเลยนะดูนะปึ๊บ นะฮะโอ้โหเนี่ยเป้าหมายครับลดแน่นอนนะครับเห็นไหมโอ้โห อืมทีเดียวเกือบหมดนะครับผม
Fantastic!
โอ้โห สีเขียวครบไปเลยเห็นไหมครับ เหลือตั้ง ยี่สิบแปด มูฟนะครับผม สบายมากนะครับผม ตอนนี้สีม่วงเหลือ เก้า ชิ้นนะครับ อ่ะง่ายๆครับ จัดไปก่อนเลยนะครับผม อ่ะ สีเหลือง ยี่สิบสี่ ชิ้นเหรอ สักครู่นะครับ อยากรวมเท่ๆว่ะ <laughs> ไม่เอาก็ได้วะ อ่ะ เอาง่ายๆแล้วกันนะครับผม เห็นไหมครับ พอรวมได้เกิน ห้า ชิ้นติดต่อกันแบบว่าเป็นสีเดียวกันนะ มันจะขึ้นรูปจรวดให้เลยนะครับ สักครู่นะครับ อ่า สีเหลือง สีเหลือง ขี้เกียจทำแล้ว อ่ะ เมื่อเราใช้จรวดอย่างเดียวนะ มันก็จะปิ้วตามแนวของมันนะครับ อ่า นี่แนวตั้งนะครับผม อ่า อันนี้ก็แนวตั้งเห็นไหมครับ ปิ้วนะฮะ อ่า นี่ครับผม เมื่อเรารวมได้อย่างต่ำ เก้า ชิ้นขึ้นไปครับ มันจะกลายเป็นรูปรูบิกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับผม เปิบ เห็นไหมครับ แล้วก็ อ่ะ เดี๋ยวลองรวมให้ได้ อ่า อะไรวะ ระเบิด ที เอ็น ที นะครับ ไม่รู้จะได้บ้าง อ่ะ ได้แล้ว เห็นไหมครับ อ้าว เวรกรรม โอ้โห แพ้ก่อน โอเค ไม่เป็นไร <laughs> มัวแต่จะรวมระเบิด เพราะว่ามูฟหมดไง เห็นไหมครับ มูฟหมดเราเลยแพ้นะครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ อ่ะ อันนี้ต่อให้ครับผม แหม จะรวมระเบิด ที เอ็น ที ให้ดูนะครับ ไม่เป็นไร อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองเล่นด่านที่ยากขึ้นแล้วกันนะครับ เพื่อนๆจะได้สนุกขึ้นนะครับผม ซึ่งในแต่ละด่านครับ เงื่อนไขไม่เหมือนกันนะครับผม อ่ะ ผมขอเลือกด่านมั่วๆเลยแล้วกัน อันนี้แล้วกัน ยี่สิบหก นะครับ เงื่อนไขครับ ระเบิดฟองอันนี้ให้ได้ สี่สิบสาม ชิ้นนะครับผม อ่ะ เป็นยังไงมาดูกัน อ่า เห็นไหมครับผม เห็นไหมครับว่ามันจะมีฟองๆอยู่เนี่ย เราต้องระเบิดให้ได้ อ่า ทุกชิ้นนะครับ เนี่ย ลองระเบิดดู ปึ๊บ เห็นไหมครับ มันก็ระเบิดแล้ว แล้วก็มีตัวต่อเลโก้ด้วยครับ มันคือแบบว่าอุปสรรคในการเล่นนิดนึงครับ เราต้องระเบิดใกล้ๆตัวต่อนี้ครับ มันถึงจะระเบิดไปนั่นเองนะครับ อ่า ลองดูนะครับ เปิบ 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 สักครู่นะครับ สีแดงหล่นไหม ไม่หล่นนะครับผม อ่า ระเบิด ที เอ็น ที นะครับ ปึ๊บ มาแล้วนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมอยาก อยากให้มันรวมมากเลยอะ สักครู่นะครับ ทำไงดีวะ อ่า อย่างนี้ก่อนแล้วกัน ถ้ามันล่วงมาครับ มันก็จะติดกันครับ กลายเป็นท่าพิเศษนะครับผม ลองดูนะครับ เผื่อฟุก อ้าว อันนี้ก็น่าจะได้นะครับ น่าจะได้ครับ น่าจะได้ โอเค มาแล้วครับ ระเบิด ที เอ็น ที กับจรวดนะครับ เมื่อรวมร่างนะครับผม ก็จะเป็นท่านี้ ปึ๊บ โอ้โห ทั้งฉากนะครับ
Awesome!
ทั้งแถบสิ พูดผิดนะครับผม เป็นแถบเลยเห็นไหม ก็ไอ้เมื่อกี้ไอ้ฟองๆครับ หายเรียบเลยครับ มาอีกแล้ว โอ้โห รวมได้สองชิ้นติดต่อกันครับ เยี่ยมนะครับผม
Amazing!
เห็นไหมครับว่าไอ้ตัวต่อเลโก้เนี่ยมันขัดขวางอยู่ครับ ตอนนี้เหลือฟองแค่ห้าชิ้นนะครับ โอ้โห ชนะสบายแน่นอนนะครับ อ่ะสักครู่นะครับ ต้องระเบิดไอ้บ้านี้ทิ้งก่อนนะครับ มาแวว มาแวว มาแววนะครับ
Lovely.
โอ้ยสบายครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อยากเล่นไอเนี่ย ไอรูบิกเนี่ย รวมเลย นี่ อือหือท่าพิเศษ รวมเล่นครับ โอเค เรียบร้อยครับ หมดแล้ว เหลือมูฟตั้งสิบสามนะครับ ชนะไป ซึ่งเราจะได้สามดาวหรือเปล่า ดูจากตรงนี้เห็นไหมครับ อ่า คะแนนเกินก็ได้ไปนะครับ เนี่ย แค่ดูก็เพลินแล้วเห็นไหมครับ ต้องลองไปเล่นเองนะครับ บอกเลยนะครับ เป็นเกมฟรีนะครับ โหลดฟรีนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมขอลองเล่นด่านที่ยาก ละกันนะครับ ตอนนี้ผมเล่นถึงด่าน แปดสิบเก้า นะครับ ลองเล่นต่อละกันนะครับผม อ่า แปดสิบเก้า นะครับ ยังไม่เคยเล่นด่านนี้เหมือนกัน โอ้โห เป้าหมายเยอะเหลือเกินครับ ตัวต่อเลโก้ สิบสอง ชิ้น สีน้ำเงิน สิบแปด สีเขียว สิบแปด แล้วก็สีเหลือง สิบแปด นะครับ ส่วนไอ้พวกนี้มันเป็นไอเทมพิเศษครับ ซึ่งถ้าเราเลือกนะครับ มันก็จะโผล่มาทันทีตั้งแต่เริ่มเกมนะครับ สมมุติว่าผมเอาอย่างเงี้ย เราก็ต้องเสีย อ่า เงินในเกม หกสิบ เหรียญนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ ร้อย เหรียญนะครับผม อ่า เดี๋ยวผม อ่า ซื้อนี่ดูนะครับ อ่า ลองซื้ออันนี้ดีกว่าไหมเนี่ย เจ็ดสิบ เหรียญ อ่ะ ลองดูนะครับ อ่า ลองใช้นี้ดูนะ โผล่มามันจะมีเลยครับ ไอ้ตัวต่อรูบิกเมื่อกี้ โอ้โห มันมีน้ำแข็งมากวนด้วยครับ ด่านนี้ยากครับผม ก็คือว่าถ้าเราแบบว่าไม่ระเบิดให้น้ำแข็งแตกออกไปเนี่ย มันก็จะเคลือบมาเรื่อยๆดูนะ เห็นไหมครับ เนี่ยน้ำแข็งมันจะกินเรามาเรื่อยๆนะครับ ยากนะฮะ จะผ่านไหมเนี่ย เฮ้ย ใจเย็นดิ เฮ้ย อย่ากินไอ้นี่แล้วกัน <laughs> เฮ้ย แหม ไม่อยากกดเลยวะ แหม เสียดาย ความจริงน่าจะกดตอนที่รวมได้จรวดเนี่ยครับ มันจะได้กินวงกว้างกว่านี้ครับ ด่านมันเริ่มยากแล้วไงนะครับ ด่านเนี้ยผมก็ค่อนข้างติดนะครับ ติดก็คือไม่ผ่านนะ นั่นไงฮะ เห็นไหม โอ้โห สามสิบสองมูฟจะพอไหมเนี่ย ไม่ยอมเว้ย ไม่ยอม อ่ะ มาแล้วครับ จรวด จรวดมาแล้ว โอ้โห ทำลายเลโก้ก่อน ถ้าจะไม่รอดว่ะผม โอ้โห ต้องทำลายนี่ก่อนเห็นไหม โอ้โห เลโก้มีหลายชั้นด้วยเห็นไหมครับ ระเบิดทีเดียวมันไม่แตกครับ มีดำๆอยู่ครับ ต้องสลักดำๆออกให้หมดก่อน นะครับผม อ่า เมื่อกี้สีเขียวครบไปแล้วนะครับ ยังไงดีวะเนี่ย อ่ะ จรวดมา ต้องระเบิดไปก่อนนะครับ โอ้เหลือสิบมูดแพ้แน่นอนผมเนี่ยด่านนี้ยากจริงๆนะครับ แต่ว่าในเกมนี้มันจะมีตัวช่วยอยู่นะเนี่ยเห็นไหมครับไอ้พวกเนี้ย ก็คือว่าก่อนที่จะมาแคสเกมนี้นะครับผมผมเล่นในมือถือนะครับก็มันจะมีไอเทมนี้ให้เราเยอะแยะเลยนะครับผมก็คือผมเล่นมานานครับเมื่อมาเล่นในคอมเนี่ยครับไอเทมมันแยกกันนะครับก็คือไม่มีเลยนะครับก็น่าเสียดายครับก็ไอ้พวกนี้มันจะช่วยได้นะครับสมมติว่าอันนี้ครับผมนะลองใช้ดูนะครับ ก็คือว่าแตะตรงตรงแถวไหนก็ได้ครับมันจะทำลายทั้งแถบดูนะครับผมอ่ะ แตะตรงนี้แล้วกันแถวนี้นะครับปึ๊บ เห็นไหมครับโอ้ทำลายทั้งแถบนะครับแต่นี่ไม่เป็นไรเว้ยเฮ้ยบังอาจมาก ก็ถือว่าเป็นตัวช่วยที่ดีในการทำให้เราผ่านด่านง่ายขึ้นนะครับผม อ่ะ โอ้โห ถ้าจะไม่รอดจริงเว้ยเฮ้ย เฮ้ยแต่ก็ไม่แน่เว้ยเฮ้ยเหลือสองชิ้นนะครับผม ขอลุ้มก่อน ดีไหมเนี่ย อ่าระเบิดไปก่อนนะครับโอ้ยไม่ถึงอ่ะระเบิดไม่ถึงอ่ะ อะโถอ่ะถึงเว้ย โอ้เหลือตั้งเจ็ดชิ้นแพ้ละ โอ้ยเซ็งว่ะ <laughs> แพ้ แต่ แน่ถ้าเราแบบว่าต้องการเล่นต่อนะครับแบบว่าถ้าเป็นด่านที่มันยากมากครับถ้ากดเหรียญยี่สิบห้าเหรียญแล้วเล่นต่อมันก็คุ้มนะครับผมอ่ากดไปเลยนะครับเนี่ยเหลือแค่ห้าชิ้นนะครับผมก็จะผ่านนะครับผม อ่ากดใช้เหรียญไปนะครับผม อ่าเหลือแค่ห้าชิ้นเห็นไหมได้อีกห้ามูฟนะครับสบายนะครับผมชนะแน่นอน หรือเปล่าวะ <laughs> เพราะว่าสีเหลืองมันมีติดกันแค่อันเดียวนะครับโอ้ยเสี่ยงเหมือนกันนะเนี่ย ขอดูก่อน โอ้ยสีเหลืองไม่มาเลยอ่ะ งานงอกนะครับผม เฮ้ยทำไมมันใจร้ายอย่างงี้วะเนี่ย อาโธ แพ้ <laughs> โอ้ย โอ้ยเซ็งว่ะแหม กดเหรียญแล้วยังไม่ผ่านครับ ก็อยากจะผ่านให้ได้ครับตอนนี้นะครับผมก็แนะนำครับให้เติมเงินในเกมนะครับผมแต่ว่ามีเพื่อนๆหลายคนนะครับที่เติมเงินไม่เป็นนะครับแบบว่าเอ้ยไม่มีบัตรเครดิตนะครับเติมยังไงดีนะครับอันนี้ผมจะแนะนำ True Wallet นะครับผมก็คือว่าเพียงแค่สร้างบัตร wecard ขึ้นมาครับในแอป True Wallet เนี่ยก็จะสามารถเติมเงินในเกมซื้อแอปมือถือได้แบบว่าง่ายๆเลยครับผม จุดเด่นของ True Wallet สำหรับผมนะก็คือแอปนี้นะครับใช้งานง่ายมากสะดวกมากนะครับก็เพื่อนๆนะครับที่ติดตามผมมานานครับก็จะรู้ว่าผมใช้แอปนี้มาเป็นปีแล้วเพราะว่าเคยรีวิวไปแล้วรอบนึงคราวก่อนนะครับอันนี้ขอรีรันอีกรอบแล้วกันเพราะว่ามันดีจริงๆนะครับผมก็คือว่าเพื่อนๆคนไหนครับไม่มีบัตรเครดิตนะครับโหลดแอป True Wallet ลงเครื่องเลยครับแล้วก็สมัครบัตร wecard ครับไม่เสียค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้นแถมยังได้สิทธิพิเศษมากมายอีกด้วยนะครับก็คือว่าในช่วงนี้มันจะมีอีเวนต์นะครับผมเพียงแค่ดาวน์โหลดกับสมัครแอปเนี่ยก็จะได้ลุ้นรับรางวัล Nintendo Switch ยี่สิบ เครื่องเชียวนะภายในสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้เท่านั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นใครที่ดูคลิปนี้โชคดีเลยครับเพื่อนๆนะครับมีโอกาสได้ Nintendo Switch เชียวนะครับผมอ่ามันต้องได้สักคนเนี่ยอ่ะคนที่ดูคลิปผมเนี่ยบอกเลยนะครับผม ก็คือว่าวิธีการง่ายๆนะครับ เราจะมีโค้ดแจกครับ ซึ่งโค้ดจะปรากฏในคลิปช่วงไหนสักช่วงนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ติดตามให้ดีแล้วกันนะครับ อ่าลองไปหากันดูนะครับว่าโค้ดตรงนั้นอยู่ตรงไหนนะครับผมอ่าพูดไปพูดมาเพลินไว้เฮ้ยขี้เกียจเล่นแล้วออกดีกว่าเว้ย <laughs> อ่ะออกก่อนนะ ก็บอกเลยว่านอกจากมันจะแจก Nintendo Switch แล้วเนี่ย มันยังแจกไอเทมเสริมความเทพเฉพาะร้อยคนแรกที่เข้าแอปภายในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมด้วยนะครับผม ใครอยากเพิ่มความเทพแล้วก็ผ่านด่านง่ายๆครับ ให้รอรับไอเทมเด็ดๆได้เลยนะครับผมอ่า อันนี้ขอย้ำอีกครั้งแล้วกันว่า wecard นะครับจาก True Wallet เนี่ยสามารถซื้อเกมได้ทุกเกมไม่มีค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ไม่ง้อบัตรเครดิตด้วยนะครับ ใช้วันนี้ก็ได้ลุ้น Nintendo Switch นั่นเองนะครับ โอเค ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ ทุกคนขอให้ได้ตามที่ต้องการกันหมดเลยนะครับผมโอเคสาธุ โอเคนะครับงั้นคลิปนี้ผมขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วกันนะครับผมก็อย่าลืมนะครับโหลดเกม Toy Blast มาเล่นกันดูนะครับสนุกแน่นอนนะครับเพลิดเพลินตลอดทั้งวันทั้งคืนนะครับถ้ายังมี energy <laughs> ก็คือว่าถ้าเราเล่นแพ้ครับหัวใจมันจะหมดนะครับผมถ้าเราเล่นชนะมันก็ไม่ลดลงนั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับโหลดแอป True Wallet มาลงเครื่องไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ไม่มีบัตรเครดิตนะครับมันสะดวกมากจริงๆนะครับในการใช้จ่ายผ่านมือถือนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเติมเงินในเกมซื้อของในเกมหรือว่าจะเป็นการซื้อแอปนะครับผมทำได้หมดทุกอย่างนะครับโอเคฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันลาแล้วครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ